เดี๋ยวเราจะมาติดตามฟังเรื่องต่อไปครับ จากสายของคุณปลาย่าง ปัจจุบันนี้อายุสามสิบสองปีนะครับมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในดอยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือก็แล้วกันครับ ใช้ชื่อเรื่องว่าทริปหลอนรีสอร์ทผวา เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยทางพี่บัตรส่งข้อมูลมานะครับว่าเกิดขึ้นเมื่อเสาร์ที่แล้วนี่เอง <laughs> ส่วนเรื่องราวของรีสอร์ทแห่งนี้จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับคุณปลาย่าง
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
โอ้โหชื่อแบบต้องบอกว่าหิวข้าวมากเลยปลาย่าง
อันนี้ชื่อจริงผมเลยไม่ได้ชื่อเมกนะพี่
<laughs> ชื่อแบบที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้เลยเหรอฮะ
ตั้งให้เลยครับพี่สาวชื่อตะเข็ม
ทำไม จริงเหรอ
ครับพี่
เดี๋ยวนะคือเดี๋ยวนะทำไมคุณคุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อปลาเค็มปลาย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าท่านชอบทานหรือว่ายังไง
ไม่เขาบอกว่าไม่อยากให้ชื่อเหมือนใคร
จริงอ่ะ เฮ้ยถามว่ามัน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 แปลกก็แปลกแต่มันน่ารักก็น่ารักนะ
ใช่ครับ ครับคนชอบนึกว่าเป็นผู้หญิงโผล่มาเป็นผู้ชายตัวผิวเข้มๆนะครับ
เออ เออ ไม่ผมก็นึกว่าชื่อปลาย่างนี่เป็นผู้หญิงนะตอนแรกอ่ะ เออแต่พี่สาวเนี่ยชื่อปลาเค็ม
ใช่ครับ
โอ้โห เอ้ยหิวข้าวเลยนะฮะอ่ะปลาย่างตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
แต่ พระรามสามครับผม
อยู่แถวพระรามสามแล้วตอนนี้ฟังรายการอยู่กับใครครับเนี่ย
ฟังอยู่กับแฟนครับผม
ฟังอยู่กับแฟนสองคนนะ
ครับ
ฟังผ่านทางช่องทางไหนครับ
อ่า Home Station Radio จากเว็บไซต์เลยครับ
ทางเว็บไซต์หลักเลยสัญญาณการรับฟังชัดเจนดีนะ
ครับเป๊ะเลยครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับมาว่ากันถึง
ครับ
กฎกติกาของเรากันก่อนนะฮะเราจะไม่พูดชื่อของดอยดอยนี้นะครับเราจะไม่พูดถึงชื่อของรีสอร์ทรีสอร์ทนี้
ครับ ครับผม ครับ
นะเดี๋ยวเขาว่าเอา นะฮะเอาเป็นว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
ได้ครับ ใช่ครับเป็นวันเสาร์ที่อากาศมันเย็นจริงมากๆเลยที่นั่น
อ๋อโทษนะไปไปเที่ยวไปพักผ่อนกันที่ที่นู่น
ใช่ครับไปพักผ่อนมีครบรอบสี่ปีกับแฟนก็เลยไปหาทริปเที่ยวที่จังหวัดนี้เลยครับ
เหมือนกับไปแบบครบรอบไปฮันนีมูนกัน
ประมาณนั้นครับ
เออแต่ไปเที่ยวครั้งนั้นเนี่ยไปเจอเรื่องหลอนๆของรีสอร์ทแห่งนี้เข้า
ใช่ครับ
โอ้โหน่าสนใจมากเป็นยังไงครับเรื่องนี้คุณปลาย่างเชิญเลยครับ
ครับผมก็ วันที่ไปถึงเนี่ยคือผมเที่ยวผมจะขอข้ามไปตรงที่ไปเที่ยวตรงต่างๆเพราะมันไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ
อือฮึ
คือผมเที่ยวตรงโน้นตรงนี้มาเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
ผมจะมาที่ที่พักเนี่ยซึ่งผมจองไว้ล่วงหน้า
อืม
โดยที่ผมเช่ารถขับมา
ครับ
ตอนที่ผมมาถึงเนี่ยก็ตกประมาณสัก หกโมงเย็น ทางที่ผมขึ้นเนี่ยเป็นทางเก่า
อืม ครับ
มันมันจะมีสองทางมันจะมีทางขึ้นทางใหม่ซึ่งมีไฟกับทางเก่าที่มันไม่มีไฟ
อือฮึ
มันก็จะมืดๆมา
ครับ
ผมก็ มาถึงรีสอร์ทที่รีสอร์ทเนี่ย ตรง reception เนี่ยจะอยู่กับ ร้านอาหารของเขา
อืม
แล้วเราต้องเดินประมาณร้อยเมตรเพื่อเดินไปที่ตึก พี่แจ๊คลองนึกภาพทางเดินจะอยู่ตรงกลางแล้วจะมีตึกสองชั้นเนี่ยอยู่ซ้ายกับอยู่ขวา
ครับ ตึกนี้ขนาบข้างเลย แล้วตรงกลางก็เป็นทางเดินไป
ใช่ครับอยู่ฝั่ง ใช่ครับแต่ว่าตึกเนี่ยจะลดระลดลดระดับลงมาจากกันเพราะว่ามันอยู่เป็นเชิงเขาอะครับ
อืมอืม ครับอืมนึกออกนึกออกอ่ามันก็จะสร้างตามเนินเขาอันไหนที่เนินเขาเตี้ยตึกก็จะเตี้ยตาม
ครับ ใช่ ใช่ครับผม
อ่าอ่าโอเคอืม
ทีทีเนี้ยก็ ตึกด้านหลังเนี่ย มันจะปิด renovate อยู่
อืม
แต่ตึกด้านหน้าเนี่ยคือตึกที่ตึกที่ผมจอง
ครับ
แล้วผมก็ ผมจองมาเป็นเดือนแล้วไงฮะ
อืม
ก่อนไปผมก็ลองเช็คดูว่า เต็มหรือยัง
อืม
ก็ปรากฏว่าเต็มแล้ว
ครับ
เขาขึ้นมาเต็มแล้วนะฮะ ผมไปดูดูจริงๆแล้วที่เต็มเนี่ยก็คือตึกผมก็ยัง renovate อยู่ด้วยเหมือนกัน
อืมอืม
ห้องที่อยู่ติดข้างๆผมเนี่ยยัง renovate อยู่เลย
ครับ
ยังมีซากของแบบพวกวัสดุก่อสร้างฝ้าเฟอร์อะไรยังวางอยู่
อืม
ผมเนี่ยได้ห้องที่อยู่ตรงกลางของตึก ด้านหน้าที่
ครับ
มันที่จะ จินตนาการอย่างนี้นะครับคือทางเดินเนี่ยเดินไปปั๊บผมเลี้ยวขวาคือทางเข้าด้านหลังของห้อง
อืม อืม ครับ
แล้วจะเป็นทางเดินยาวของตึกเนี่ยยาวตลอดทาง
อืม
หันด้านหน้าของผมจะหันออกเป็นระเบียงเป็นมองเห็นภูเขาแต่ด้านหลังเนี่ยผมจะมองถ้าออกออกประตูมาจะเห็นไอ้ตึก
อืม
ที่ยังไม่ renovate
ครับครับ
ปิดเป็นไซต์งานอยู่
อ่าฮะ
ทีนี้พอตอนคืนสักสี่ห้าทุ่ม ผมก็รู้สึกห่วงรถขึ้นมา
อืม
เพราะว่าตรงลานจอดเนี่ยมันมันมันโล่งมากเลยผมก็เลยเดินออกมา
ครับ
ไอ้ตอนออกมาเนี่ยก็มันก็หลอนๆนะครับเพราะว่าตึกไอ้ที่ renovate เนี่ยที่จะคิดภาพประตูระเบียงเขาทุกอันเนี่ย เขาผูกเชือกแล้วเปิดเอาไว้หมดเลย
อืม
แล้วประตูด้านหลังซึ่งเป็นประตูทางเข้าตึกของเขาอ่ะ ก็เปิดอยู่หมดทุกห้องมันก็จะมองเห็นทะลุก็จะเป็นแสงที่มอง
อืม
มองแล้ว เห็นดำๆข้างในแล้วก็เห็นแสงด้านหลัง
อืมอืมนึกภาพความออกอืม
ครับผมก็จะหลอนๆนิดนึงแต่ว่าจังหวะนั้นคือเรา happy อ่ะเราไม่ได้มีอะไรในใจเรื่องพวกนี้เลย
ครับ
ก็เดินออกซ้ายไปประมาณห้าสิบเมตรเพื่อไปดูรถ
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะน้ำค้างมันเริ่มลงแล้วเป็นแบบคือหนาวสิบหกองศาครับข้างบนนั้น
ครับ
จังหวะที่ผมหันกลับเนี่ย
อืม
มันก็มีเสียงดังปัง
อืม
ที่ตึกตึกข้างโน้น
อืม
ก็ นี่ผมขนลุก
อืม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 
อ่า ผมก็เดินกลับคือมันปั้งเนี่ยมันเป็นเพราะลมเป็นเพราะอะไรก็ได้คือผมไม่ได้ไม่ได้อะไรมากเรื่องพวกนี้ชอบฟังแต่ว่าไม่ได้อะไรมาก
อ่า อาจจะเป็นหน้าต่างประตูที่มันอาจจะโดนลมแล้วมันปิดปั้งอืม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 
ใช่ ใช่ครับพี่ ทีนี้พี่แจ๊คคิด step ที่ผมเดินค่อยๆเดินกลับห้องนะครับ
ครับ
มีเสียงปังแรก
อืม
ปังปัง
อืม
ปัง ปังไล่ตามที่ผมเดินกลับมา
เฮ้ยขนลุกบ้าจริงเหรอ
พี่ผมผมแบบตอนนั้นคือ
เออ
กำมือแน่นเลยคือแบบเริ่มมันแตกมันแตกมันแตกแบบจากแตกเลยมันตั้งจนมาถึง
เออ ครับครับ
พอผมจับลูกบิดหน้าห้องเนี่ย
อืม
มันไปตั้งอยู่รัวๆตรงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ผมไม่ได้เดินไปไปปัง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 
ปั้งรัวๆหมายถึงว่ามันเป็นปั้ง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 ไปอย่างนี้เลยเหรอ
แค่นี้ครับพี่
อ่า
ปัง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 เป็นแบบไม่มีจังหวะครับพี่
อ่า
คือผมก็เข้าห้องเลย
อ่า
แล้วผมผมก็ ยังไม่บอกแฟนอะไรเลยนะฮะ
ครับ
คือ ผมก็รีบไปแชทบอกเพื่อนอีกคนบอกว่าเออเนี่ย ยังบอกแฟนไม่ได้นะคือเห็น
อืม
คือตอนแรกก็ตื่นเต้นยังไม่ได้ถึงกับกลัวมากนะขนาดนั้นนะ
ครับ
กะว่าเป็นลมแน่ๆคือแบบไม่ได้เป็นอะไรแน่ๆ
อืม
แล้วผมก็พิมพ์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 เตรียมจะกด enter ในไลน์เพื่อส่งบอกเพื่อน
ครับ
ตอนจะกด enter นะพี่ ไฟดับ
อืม
ดับทั้งตึกเลยนะ
อืม
ดับปุ๊บผมก็คือผมสติดีอยู่แล้วผมก็เปิดไฟฉายเดินออกมาซึ่งข้างห้องผมเนี่ยตอนแรกมีเด็ก ที่คอยดูแลตึกครับนั่งอยู่
ครับ
ผมเปิดออกมาเลยเปิดออกมาปั๊บเขาหายเขาไม่อยู่แล้วเขาไปแล้ว
อืมอืม
แล้วตรงตรง reception เนี่ย ก็ปิดตั้งแต่สองทุ่มไปแล้วคือตอนเนี้ย
ครับ
ผมอยู่ในห้องชั้นสองคนเดียวทางชั้นมีห้องผมคนเดียวชั้นล่างมีคณะทูตจีนแค่สองห้อง
อืม อืม
ทีเนี้ย สักพักหนึ่งไฟก็มาผมก็ไปหาเบอร์จนได้ผมก็โทรไปหาเบอร์ของ ฉุกเฉินของเขาเนี่ยครับเขาบอกว่าอ๋อตอนนี้ไฟใช้ไฟสำรองอยู่นะคะอย่างนี้นี้นี้
อืมอาจจะเป็นไฟตกไฟดับอะไรก็ว่ากันไป
ซึ่ง ใช่ครับ
อืมอืมอืม
อ๋อผมผมลืมบอกนิดนึงครับพี่แจ๊คตอนที่เดินกลับเนี่ยตอนที่เดินกลับแล้วมีประตูปิดไล่ไล่ไล่เนี่ย
ครับ
มันมันที่ผมบอกว่าจะมองเห็นเหมือนแสงจากฝั่งตรงข้ามด้วย
อืม
ในห้องห้องของตึกร้างห้องตึกที่ปิดนั่นนะ
ครับ
พี่แจ๊คคิดภาพป้าอ้วนๆคนหนึ่งนะ
อืม
แล้วใส่ผ้าถุงแล้วม้วนผ้าถุงไว้ที่เอวเป็นคอด
อ่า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 
ๆอ่าแล้วใส่เสื้อยืดแขนสั้นตัวใหญ่ๆหน่อย
ครับ ครับ
แล้วผมผมหยิกๆคืออันนี้เป็นเอาท์ไลน์เป็นเป็น เป็นเงาดำๆที่ผมเห็นแวบแต่ว่า
อ่า
ไม่ผมไม่ได้ใส่ใจเลยไม่ไม่ได้คือมันไม่น่าจะใช่
ครับ
แล้วมันมืดมันเหมือนอารมณ์ที่เรามองอะไรดำๆแล้วเราก็ ตามันจะไหลไหลไปตามความดำของความมืดนะฮะ
อืม
แต่ผมเห็นแค่นี้ปุ๊บผมมันไม่ใช่ก็คืออันนี้ไม่ได้อยู่ในในจิตใจอะไรเลย
ครับ
สักพัก ประมาณเกือบเกือบตีหนึ่ง ผมก็ คือระหว่างนั้นน่ะผมมาเปิดตาแมวดูตลอดเพราะผมกลัวนะครับ
อืมอืมอืม
ทีเนี้ยไฟมันดับอีกรอบ
ครับ
แต่เนี้ยผมผมก็ ผมก็ไม่ไหวละคือผมก็บอกเพื่อนบอกเพื่อนอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
ตัวผมเองเนี่ยใส่กางเกงยีนเตรียมแล้วนะพี่คือพร้อมจะออก
เตรียมคือเตรียมพร้อมออกเลย
ใช่แต่ที่ไม่กล้าออกเพราะว่าต้องเดินผ่านตึกนี้อีกร้อยเมตร
อืม ครับ
คือคือ ผมไม่บอกแฟนเพราะว่าต้องต้องมีคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องแล้วทำให้เราไม่กลัวไปด้วย
อืม อืมอืม
เนี่ย ทีเนี้ยไฟมันดับอีกเพื่อนผมก็ไลน์มาบอกเพื่อนผมคนนี้ซึ่งเขาก็เจอเรื่องอะไรเงี้ยมาเยอะ
อืม
เขาเขาบอกว่า ยังต้อง ต้อง ออกไปดูว่ะ
อืม
ไม่งั้นคืนเนี้ยจะนอนแบบไม่มีความสุข
ใช่
คือให้รู้ไปเลยใช่ครับ
มันจะระแวง อืมอืมอืม
ถ้ามันเป็นลมถ้ามันเป็นอะไรปกติเนี่ย
อืม
จะได้สบายหลับใจสบายถ้ามันใช่ถ้ามันกลัวจริงไปเลยไม่ต้องไม่ต้องอะไรงั้นไปทันที
อืม อืม
โอ้ยผมกลัว
แต่เอาจริงๆเนาะคือเพื่อนก็พูดได้เนาะ คือ
ใช่ใช่พี่
พูดพูดง่ายมากอ่ะ เฮ้ยอารมณ์นั้นผมเข้าใจนะผมเข้าใจคุณปลาย่างนะว่าเฮ้ย
ครับ
มันกลัว แล้วจะให้ออกไปดูอะไรวะ
ครับ ใช่พี่ผมผม
เออเออ
แต่แต่เราก็มันก็มันก็ ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะพี่แจ๊ค
เออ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 
คนขนาดถึงว่า ใส่ยีนนอนนะพี่
ครับครับ
คือมัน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 ใจมันขนาดนั้นแล้วมัน
อืม
กลัวจริงๆ ผมก็ออกไป
อืม
ทีนี้แฟนผมเขาก็คงหลับหลับอะไรอยู่หน่อยๆครับเขาดูทีวีอยู่ข้างใน
ครับ
ผมก็ย่องย่องออกมา ผมก็เปิดประตู ตรงหน้าระเบียงเอ้ยตรงหน้าประตูเนี่ยมันก็จะเป็นราวเหล็กผมก็จะยืนเกาะเอาเลย
อืม ครับ
เอาให้มันชัวร์เลย
อืม
หนึ่งคือลมไม่มีนะครับ
อืม
ชัวร์มากๆคือผมดูทุกอย่างดูแบบด้วยสติแท้ๆเนี่ย
อืมเฮ้ยเดี๋ยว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 
ลมไม่มี
อ่า
แฟนแฟนครับ
อ๋อโอเค ตกใจหมดผมก็เลยถามว่าเอ้ยเมื่อกี้แฟนหัวเราะใช่ไหม
ครับ ผมก็ตกใจ ใช่ครับ
อย่าหัวเราะสิพาผมตกใจไปด้วย
เดี๋ยว เออ
กำลังหลอนเลย
เนี่ยครับพี่แจ๊ค
ฟัง ฟังเรื่องผีแล้วหัวเราะ
ผมเกาะเกาะราวเนี่ยอยู่
อืมอืมอืม
ทีเนี้ย ลมไม่มีด้วยสติผมพร้อมทุกอย่างผมพร้อมมากสายตาอะไรผมพร้อมทุก
คืออากาศอากาศอากาศมันเย็นแต่ไม่มีลม
ใช่ครับพี่แจ็คตีสองไปแล้วคือมันไม่มีพายุอะไรไม่มีคืออากาศเย็นสบาย
อืมอืมอืม ครับ
เย็นแบบเย็นหนาวเลย
อืม
นิ่งทุกอย่างนิ่งมากเสียงเงียบครับ
อืม
ผมจ้องจ้องว่าอ่ะ เอายังไงเอายังไงจะมีไหมผมพยายามมองเข้าไปที่ตึก
ครับ
พี่แจ็คแค่แค่แบบไม่เกินสิบวิ
อืม
จากที่ไม่มีเสียงอะไรเลยนะไม่มีเสียงอะไรเลย
อืม
มีเสียงปัง ปัง
อืมอืม
คือปัง ปังไปซ้ายทีขวาทีปังปัง ปังซ้ายทีขวาทีไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมใจเนี่ยไม่ไม่อยู่กับตัวละ
อืม
และจังหวะที่แบบใจไม่อยู่กับตัวเนี่ยที่มันยังปังปังอยู่เนี่ย อยู่ๆก็มีลมเหมือนแบบขนาดที่เหมือนคนผลักหัวครับที่จะ
ครับ
ลมแบบวูบมาแบบวับ เต็มๆที่ตัวผมแบบผมก็คือ
อืม
ไม่ไหวแล้วคือเข้าห้องเลย
อืม
คือคือมันไม่ใช่แล้วแล้วผมไม่สามารถหนีไปจากที่นี่ได้ผมไม่กล้าออกมาจากห้องนี้แล้วผมยอมอยู่ข้างในห้อง
ครับ อืม
คือแฟนผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรอยู่ข้างในห้องนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าโอ๊ยจะกลัวอะไรฉันก็เป็นคนอยู่ทั้งคนเพราะเขาก็รู้ว่าผมเป็นคนกลัวอยู่หน่อยๆอยู่แล้วไงครับ
อืมอืม
เรื่องพวกนี้ คืออันเนี้ยคืนนั้นก็รอดพ้นไปคือก็หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ตอนเช้ามาเนี่ย ผมตั้งใจจะถามแม่บ้านถามเด็กเสิร์ฟที่ที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ถามจนคืนกุญแจ
อืมอืม ครับ
ผมเอากุญแจไปวางที่ฟรอนต์ตรงนั้นปั๊บเนี่ยก็คือคนเดิมที่เขารับรับ คุณเอ้ยส่งกุญแจให้ผมเมื่อวาน
อืม
มีพนักงานอยู่ข้างในสองคน
ครับ
ผมก็ถามไป ว่าตึกสองตึกเนี้ยสร้างมานานยังครับ
อืม
เขาบอกว่าอ๋อประมาณปีสามแปดสามเก้าเนี่ยค่ะ
อืมหืม
บอก ผมว่าอ๋อแล้วผมก็นิ่งๆบอก
อืม
เคยผมผมเลยตัดสินใจถามเขา เคยมีอะไรที่นี่ไหมครับ
อืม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 
เขาก็ตอบเสียงอย่างเงี้ยครับพี่แจ๊ค
อืม
ไม่ไม่มีค่ะ พูด ใช่คือพูดพูดอย่างนี้
ไม่มีพิรุธเลยไม่มีพิรุธเลยเออ
ใช่ใช่ ผมแม่
เออ
หลังจากผมก็เลยพยักหน้าอ๋อไม่มีแล้วผมก็มองตากับเขาอะพี่แบบเหมือนรู้กันเนี่ย
ครับครับ อ่า
รู้กันมากๆอะ
อ่า
จนเขาถามผมว่าผมว่า พี่เจออะไรหรือเปล่าคะ
อ่า
ผมก็เลยเล่าทั้งหมดเนี่ยให้เขาฟังว่าอย่างโน้นอย่างนี้ว่าเจอเป็นประตูเป็นเสียงอะไรอย่างนี้นี้เขาก็คือพนักงานเขามาฟังกันสองคนจะฟังแบบสุภาพนะครับพี่
ครับ อืม อืม
คือแบบฟังแบบตั้งใจอ่ะคือฟังแล้วผมดูรู้ว่ามันแปลก
อืม ครับ
ๆจนผมลืมเล่าไปเรื่องที่ผมเห็นป้าคนหนึ่งที่จำได้ใช่ไหมครับ
อ้อจำได้ที่บอกว่าเป็นป้าผมหยิกๆเอาผ้าถุงม้วนม้วนม้วนที่เอวอืมจำได้
ใช่
อืม
ผมอะลืมเล่าเรื่องนี้แล้วผมก็อ้อ พอดีผม ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะผมเห็นเหมือนเงาเป็นอย่างนี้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 
อืม อืม
พนักงานเขาตอบมาว่า อ๋อมีค่ะ
โอ้ยตอบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่ผมผมแบบ ทำอะไรไม่ถูกเขาบอกอ๋อมีค่ะ
อืม
แล้วเขาผมก็คือไม่ได้พูดอะไรไงพี่เขาก็บอกว่า เขาเขาตายที่นี่เป็นคนงาน แต่ปกติเขาไม่ได้ออกมาให้เห็นอย่างนี้บ่อยๆนะคะ
ฮะ เฮ้ย
พี่เขาตอบอย่างเงี้ยพี่
บ้าเออเออเออ
แล้ว แล้วแล้วคือคือผมก็ ก็ ก็พยายามก็ถามเขานะว่าเขาตายยังไงคือเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตายยังไงแต่
อืม
รู้ว่ามี แล้วเขาก็ขอบคุณผมว่าที่ผมมาบอกผมก็บอกว่าอ่ะ ผมไม่ได้จะบอกอันเนี้ยเพื่อที่จะไม่ให้ไม่มาพักนะ
ครับ
เขาบอกใช่ขอบคุณมากเลยเพราะว่าเนี่ยไซต์งานก่อสร้างเนี่ยยังไม่ได้ทำบุญเลย และมีหลายคนแล้วที่มาบอกเขาแบบนี้
อืม โอ้ยแสดงว่ามีคนอื่นก่อนหน้านี้เจอ
ใช่ครับพี่
โอ้โห ปลาย่างเอ้ย
อืม
โอ้แล้วพนักงานพูดมาบอกก็มีค่ะแต่เขาไม่ค่อยได้ออกให้มาให้ใครเห็น
ใช่พี่
บ่อยๆนะคะเฮ้ยแสดงว่า
ทางทางที่ผมเล่ามาตลอดเขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะฟัง
เออเออ
กันเรียบร้อยปกติจนมาพูดถึงป้าคนเนี้ย
เออ ครับ
เขารู้เลย
อือ จะบอกว่าปลาย่างโชคดีหรือโชคร้ายอ่ะ เจออย่างเงี้ยเอออ้าว โอ้โห
โอ้ย เนี่ยครับมันคลิปมัน
เออ
คือผมผมมันจะมีคลิปที่ไปแบบเนี้ย
อืม
แล้วจะเจอเนี่ยมันมีอยู่แค่ครั้งนี้กับอีกครั้งหนึ่งที่เจอที่อัมพวานี่แบบ
ครับ ครับ
จะเป็นแนวอย่างเงี้ยครับน่ากลัวเลยนะ
โอ้ เดี๋ยวนะปลาย่างเราย้อนกลับไปตรงตรงตอนที่ปลาย่างเดินออกมาดูรถที่บอกว่าเป็นห่วงรถแล้วมองเห็นสภาพของของตึกนะฮะตอนนั้นผมจำได้ว่าเห็นปลาย่างบอกว่าประตูหน้าต่างมันผูกเชือกไว้
ครับ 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 ใช่ครับ
แล้วมันมีเสียงปั้งได้ไง
ผมมันไม่เห็นว่าคือด้านที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นประตูระเบียงใช่ไหมครับพี่
อืมอืม
มันจะผูกเชือกไว้ตรงระเบียงแต่อีกด้านนึงที่เป็นทางเข้าของของ
อืม
ห้องของเขาอ่ะ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าเขาผูกหรือเปล่า
อืมแต่ผมว่านะถ้าเขาผูกก็ต้องผูกหมด เขาเขาคงเขาคงไม่ผูกฝั่งเดียวแน่นอน
ใช่พี่
ไม่มีทางอะฮะเออ
แล้วประเด็นคือ ประเด็นประเด็นคือผมไม่เห็นว่าแสงเนี่ยแสงมันหายไปไงตอนมันเสียงดังปัง
ครับ ครับ
แสงมันยังอยู่แสงที่มันทะลุไปด้านหลังซึ่ง
อืม คือถ้ามันมีเสียง
หลังถัดไปมันจะเป็นเขาตัวเองไง
ถ้ามีเสียงดังดังปั้งเนี่ยแสดงว่าประตูหรือว่าหน้าต่างด้านหลังมันต้องปิดถูกไหมฮะแสงมันต้องหาย
ใช่ครับ
แต่นี่คือพอปิดปั้งปั๊บแสงมันยังอยู่
ใช่ครับ
หรือมันไม่ได้มาจากประตูหน้าต่าง มันมาจากอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างใน
อันเนี้ย
ไม่รู้ไม่รู้
พี่แจ็คคือคือตอนตอนที่ผมเข้ามา
อืม
standby รอโดยที่ไม่ได้บอกแฟน
ครับ อืม
ผมได้ยินอ่อนๆเสียงเสียงประตูเบาๆเพราะว่ามันอยู่ในห้องแล้วไงครับเปิดแอร์ด้วย
อ่า ครับ อืม
ฟังฟังยังพอได้ยินอยู่แต่ตอนที่ผมเข้านอนแล้วเนี่ยไม่ได้ยินไปแล้วนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าผมเปิดทีวีเปิด ไฟเปิดทั้งห้องเลยคือเป็นการ
อืม
entertain นอนให้หลับไปเลย
entertain ตัวเอง
ไม่ไหว
entertain ตัวเอง
ใช่
เออ ตอนนั้นคือเราก็ไม่ได้บอกแฟนแล้วแฟนไม่งงเหรอว่าเฮ้ยทำไมเราดูแปลก
แฟนแฟนแฟนรู้สึกได้ครับแฟนเขาพูดมาคำหนึ่งขอโทษนะเขาบอกว่า
ๆอืม อ่า
กูก็เป็นคนอยู่ทั้งคนเนี่ยจะไปกลัวอะไรเป็นคนมันแบบเนี้ยเออ
เออ เออเออเออแล้วไปพักในช่วงที่คนไปพักน้อยด้วย
ใช่คือเขาปิดปรับปรุงนะครับพี่หลายๆห้องเขาปรับปรุงมันก็เลยมีให้จองแค่ไม่กี่ห้อง
อืม ห้าห้า
และชั้นสองก็มีแค่ผมอยู่ห้องเดียวเลย
เออ แต่โรงแรมสวยนะฮะผมเห็นแล้วพี่บอกเปิดรูปดูสวยฮะบรรยากาศดีสวย
สวยครับสวย บรรยากาศดีมากเลยครับ
โอ้ โอ้โหจะไปฮันนีมูนไปสวีทกับแฟนซะหน่อยคือเหมือนกับไปแล้วมันมันไม่มีความสุขเลยนะหลังจากที่ตัวเองเป็นห่วงรถครั้งนั้นน่ะ แล้วเดินออกมาแล้วเหมือนเหมือนทุกอย่างมันแบบโอ้โหมันประเดประดังเข้ามาเจอครั้งนี้เสร็จปุ๊บเขาพยายามจะทำให้รู้ว่าเอ้ย
ใช่ครับใช่
ฉันอยู่อยู่ตรงเนี้ย จะทำให้เห็นจะทำให้ได้ยิน อะไรอย่างนี้
แล้ว แล้วมันมีมันมีอะไรนิดหน้าที่จะไปอะพี่แจ๊คคือวันศุกร์ทุกทุกทุกบ่ายเนี่ยผมจะฟังฟังรายการผี
อืม ครับ
กับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งชื่อต้าเนี่ยผมจะฟังด้วยกันผมเป็นสถาปนิก
อืม
ตอนบ่ายเนี่ยผมจะ พักผ่อนหัวอะไรนิดหน่อยเหมือนกันแล้วก็เขาทำงานไปด้วยเพื่อนผมเขาก็เปิดสตูดิโอเขาก็
อืม ครับ
ทำไปด้วยก็จะฟังผีไปด้วยกันเนี่ย
อืม
แต่วันศุกร์ที่เรากดสุ่มเลือกขึ้นมาเนี่ย
อืม
จะเป็นเรื่องที่เกิดที่จังหวัดเนี้ยเท่านั้นเลย
ที่จังหวัดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ที่สามสี่เรื่องเป็นจังหวัดเนี้ย
เออ
แล้วผมยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยว่าเฮ้ย
อืมอืม
อีกแล้วอีกแล้วอะไรยังฮาฮากันอยู่เลยพี่
เออ ไม่รู้มันเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่า
ใช่
โอ้จนผลสุดท้ายเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องที่เราต้องมาเล่าเองเลยไง โอ้จะถามอยู่บรรยากาศนะตอนนั้นหลอนไหมเฮ้ยมันหลอนนะแต่เพื่อนนี่ก็แบบว่ารักเรามากพูดง่ายมากเฮ้ยต้องไปดูต้องไปดู
ใช่ครับ ครับ
คือจะให้ดูให้รู้ไปเลยว่าอะไรมีไม่มีแน่นอนแต่โทษนะฮะมึงต้องไปดู
โอ้ยพี่แล้วมันถามมาอีกคำหนึ่งมันบอกว่า
เออ
เนี่ยเอาชื่อโรงแรมมาให้มันเดี๋ยวมันจะ research เลยว่ามีหรือเปล่าเคยมีประวัติอะไรหรือเปล่าผมบอกเดี๋ยวไว้บอกตอนเช้า
เออ เออ
เรายังไม่อยากรู้ตอนนี้
เออโอ้ไม่ใช่มาบอกตอนนั้นก็ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวไม่ไหวครับ
โอ้เรานอนนอนอยู่มาบอกเฮ้ย
คือ คือใจตอนนั้นไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเสิร์ชมาแล้วว่ะโทษนะฮะเออมีมีคนตายตึกข้างๆอ่ะ
อื
เราจะรู้สึกยังไงต้องรู้สึกถึงความรู้สึกเราด้วย
อ ครับ
ถูกไหมโอ้
ครับ
นะแล้วมีโอกาสจะกลับอีกไหมฮะ
ผมผมชอบนะที่นี่คือ
อืมอืมอืม
พนักงานนะเขาขอบคุณผมที่บอกแล้วก็
ครับ
บอกบอกตรงๆเขาก็บอกตรงๆเหมือนกันว่า
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องทำเรื่องให้บริษัทก่อสร้างตอนเช้ามีบริษัทก่อสร้างเข้ามาเหมือนแบบเป็นบริษัท professional นะครับ
ครับ
คือมีการเซ็นชื่อ
ครับ
เข้างานคือไม่ใช่เป็นไปไม่ใช่ช่างที่เข้าไปค้างอยู่ข้างใน
อืมอืมอืม
เขาบอกเนี่ยคือช่างเนี่ยยังไม่ได้ทำบุญเลยไม่ได้ทำพิธีอะไรเลยในการที่จะเข้าไปทำเนี่ยและที่ที่นี่ยังเป็นที่เก่าเขาจะได้ทำเรื่องส่งหัวหน้าต้องทำพิธีจริงๆแล้วเพราะว่าหลายรายแล้ว
ครับ ครับ อืม อืม อื ม แสดงว่ากำลังจะเริ่มต้นทำแบบจริงๆจังๆ และก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่กว่ามันจะเสร็จ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห เออจริงๆแล้วก็ทำบุญซะก็ดีนะคืออย่าให้แขกมาเห็นแล้วมาเล่าให้พนักงานฟังอย่าลืมว่าบางคนเนี่ยนอกจากมาเล่าพนักงานฟังแล้วเนี่ยเขายังไปบอกต่อๆกันด้วยยิ่งบอกต่อๆกันเยอะเท่าไหร่ปากต่อปากกันเยอะเท่าไหร่เฮ้ยที่นี่ถ้าไม่พักมาเจอว่ะเฮ้ยที่นี่ไปพักมาโอ้ยวันนั้นเจอเต็มๆผมว่าไม่ไม่เป็นผลดีกับโรงแรมเขาด้วยแหละ
ครับพี่ ใช่ <laughs> ใช่ใช่ครับใช่
โอ้ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะฮะ อ่ะ
ครับผม
ได้ครับยังไงก็ครั้งหน้านะถ้ามีโอกาสไปฮันนีมูนไปเที่ยวอะไรกันอีกก็อยากขออย่าให้เจอเหตุการณ์แบบนี้อีกเลยนะมันจะไม่สนุกเอา